สวัสดีเธอจ๋า ภาษาทักทาย พบกันเราไหว้ ชาวไทยสวัสดี สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและลูกๆสองทับสามทุกคนนะคะ พบกับครูสองในหน่วยที่ สิบสาม ฉันรักประเทศไทย เด็กๆจ๋า ภาษาอังกฤษ ประเทศไทยเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ไทยแลนด์ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูสองสะกดไทยแลนด์ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับครูสองนะคะ ตัว T H A I L A N D เธอไทยแลนด์แปลว่าประเทศไทยนะคะ แต่เอ๊ะแล้วคำศัพท์ที่ขึ้นด้วยตัว T นอกจากเธอไทยแลนด์แล้ว เด็กๆคิดว่ามีคำศัพท์อะไรกันมั่งคะ ก็อย่างเช่นนะคะ เธอ teacher แปลว่าคุณครู เธอ tiger แปลว่าเสือ เธอ toy แปลว่าของเล่น เธอ tall แปลว่าสูง เธอ tree แปลว่าต้นไม้ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับตัว T กันไปแล้วใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันค่ะ ได้แก่เรื่องที่หนึ่ง ที่ตั้งของประเทศไทย เรื่องที่สอง ธงชาติไทยและความหมายของแถบสี เรื่องที่สาม ภาษาถิ่น ภาษากลาง เรื่องที่สี่ เงินไทยขนมไทย เรื่องที่ห้า บ้านไทยสี่ภาค ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ